สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Voice Channel
วันนี้เราก็จะมารีวิว
วันนี้เราก็จะมารีวิวกล่องสุ่มของเล่น
กล่องสุ่มของ ตาดา
นี่นะคะกล่องสุ่มที่เราได้มาในราคา 99 บาท
กล่องสุ่มของเล่นยุค 90
เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันนะคะ
เพื่อนๆใช้คัตเตอร์ระวังมือด้วยนะคะ หรือไม่ก็ควรให้ผู้ใหญ่ทำ ให้ตัดดีๆหน่อย
อันนี้เป็นกระดาษ
นี่ที่เป่าลูกโป่ง
แม่อันนี้คืออะไรอ่ะติดเล็บเหรอ
เยี่ย ติดเล็บ กระเป๋า
แล้ว
มาแล้วค่ะ
นี่นะคะของที่เราได้มาจากกล่องใบนี้
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาลองชิ้นที่หนึ่งกันเลยนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นฟองสบู่ที่เป่าฟองสบู่ เดี๋ยวหนูจะลองเป่าเลยนะคะเดี๋ยวให้หน่อย
เดี๋ยวแกะให้ ต่อเสร็จก็
สวยมากมาก
อันนี้ผ่านนะ กระเป๋า
เป็นฟองสวยมาก เป็นฟองที่สวยมากเลย
พอแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลองชิ้นที่สองกันนะคะ
อันนั้นกินก่อน นี่ มันของเล่นหรือขนมกันแน่
แล้วก็
<laughs> อะไรนะลูกโชว์สิ
ได้แค่นี้
อะไรขนมเหรอ
ขนม
แล้วมันก็มีสติกเกอร์ด้วย
อ่า สติกเกอร์
และ อันนี้ก็เป็นกระเป๋าแบบนี้กระเป๋าใบจิ้วมาก
กระเป๋า โอ้เหรอ กระเป๋าตุ๊กตาหรือเปล่า
น่าจะเอาไว้ใส่
ใช่ไหม
แต่ไม่ได้กระเป๋าใหญ่กว่าฟ้า
อ๋อเหรอ
No <laughs> ใส่ขึ้น เดี๋ยวเราไปลองแกะชิ้นที่3กันเลยนะคะ
เอาไปแกะ
ทำกับข้าวหรือเปล่าเนี่ย
ชุดเครื่องครัว
ใช้เครื่องครัวเหรอ เป่าเป่าเป่า เยอะมาก
อ้าว
เตาแล้วก็จานปินโต กระทะแล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ
เป็น
กระทะ
ร้อยกระทะเหรอ
กระทะ
มีจะเล็กมาก
อันนี้คืออันตรายมากๆถ้าเป็นของจริงอะ
แล้วก็ แต่นี่ของปลอมนะ
<laughs>
แล้วก็ตะหลิว
อืม
อันนี้คือปิ่นโตมันถอดได้ไหมเนี่ย
เอาไว้ทอดเหรอ ถอดได้ ถอดได้แล้วมั้ง
อย่าเพิ่ง เก็บก่อนป้า
โอเค
โอเคเอาเก็บใส่กล่องไว้ก่อนลูกแล้วชิ้นต่อไปชิ้นที่เท่าไหร่
ชิ้นที่สี่ค่ะ ไปแกะชิ้นที่สี่กันเลย
ได้อะไรเอ่ยนะมาดูสิ
นี่
เป็น
หันมา
ค่ะ
สติกเกอร์เจ้าหญิง
ให้เพื่อนๆดูก่อน โชว์ก่อนว่าหน้าตาเขาเป็นแบบไหน
สเกลเจ้าหญิงแบบนี้
โอเคเอาต่อไปเลย
ข้างหลังมันจะมีให้ระบายสีด้วย
เราจะเก็บไว้เล่นก่อนไหมแม่
อ๋อ เอาไปแกะให้เพื่อนๆดูก่อนสิหน้าตาเป็นยังไงอะไรยังไง
แกะข้างหลังแกะข้างหลัง
จากญี่ปุ่นเลยนะเนี่ย
รู้ได้ยังไง
อ้าวข้างหลังไง
มัน
เป็นภาษาเหรอ
ใช่
แล้วญี่ปุ่นมาอยู่ไทยได้ไง
ใครจะไปรู้ล่ะ
ไม่รู้ เป็นขนมยุเอ้ยเป็นของเล่น
<laughs>
ฟ้าเนี่ย
อ๋อ
ที่เอาหรือเปล่า
เอาภาพมันออกไปด้วย
เป็นแบบนี้ใช่ไหม
เอาไว้แต่งนะคะ
อ๋อเป็นแบบนี้ให้เราไว้ติดไอแผ่นข้างหลังหรือเปล่า
ค่ะ
ใช่
ใช่ไหม
ได้
ติดตรงข้างหน้ามัน
ไหนไหนไหน
ติดข้างหลัง
ไหนมาดู
ติดข้างหน้า
แวบ อ๋อติดอย่างนี้ให้ตกแต่ง ให้เอาสติกเกอร์นี้ไปตกแต่งแบบนี้อ๋ออันนี้เก็บไว้เล่นอันนี้ไม่ต้องโชว์ ต่อไปชิ้นที่เท่าไหร่
เพราะว่าเดี๋ยวไม่มีเลย
ต่อไปชิ้นที่ห้าค่ะ
มาแกะโชว์เพื่อนๆซิได้อะไรอีก
แกะยังไงเนี่ย
ช่วยกัน
แกะอย่างนี้แหละจบ
ดึงออกมาอันนี้เป็นหน้ากล่องนะคะ
ตังป้ามีตังด้วย
เป็นยังไง ไหนมาดูสิ
อันนี้จะเป็นแบบนี้
เอามาดูใกล้ๆ
เป็นบาร์บี้กระดาษ
อ๋อเป็นบาร์บี้กระดาษใครเคยเล่นบ้างเด็กๆคอมเมนต์มานะจ๊ะ
มีข้างหลังด้วยนะ
แม่ขอใช้คัตเตอร์
อันนี้เดี๋ยวเก็บไว้เล่นแล้วกันไม่ต้องรีวิวหรอกเพราะเด็กๆทุกคนน่าจะเคยเล่นนะจ๊ะ เป็นได้บาร์บี้กระดาษมาเนาะเก็บไว้ก่อนชิ้นต่อไปชิ้นที่เท่าไหร่ลูก
ชิ้นที่หกค่
ที่ 6
มา
มัน
ะ
โชว์เพื่อนๆสิ
เป็นเก ม
แบบนี้
เกมอันนี้น่าจะเห็นกันเยอะแยะตา
สนุกมากๆ
อันนี้ยังเรียงผิดเลยนะ
มรถขายขนมตามโรงเรียน
เนี่ยยังเรียงผิดเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยไปเลี้ยงใหม่ไหนมาดูสิเอามาให้เพื่อนๆดูใกล้
แม่เก่งคณิตแม่ต้องเรียนได้
ๆนี่เหรอคนเก่งคณิตเท่านั้นเหรอต้องเลี้ยงได้
ใช่ ใช่
ไม่รู้แล้วต้องใช้สมองมากเลยนะ
เป็นแบบนี้นะคะเด็กๆ เลื่อนแบบนี้เลื่อนไปเลื่อนมานะเด็กๆน่าจะเคยเล่นกันนะมีขายเยอะอยู่
เคยเล่นอยู่
เก็บไว้ก่อนอันนี้ชิ้นต่อไป ได้อะไรอีก
ชิ้นที่ 7
ชิ้นที่เจ็ด
แกะดูสิ
ลองแกะดูนะวอย
เอาปากกัดได้ไหมมีฟันนะ
ไม่มี
นี่
ฟันเหรอนี่
โอ้ยน่ากลัวมากเลย
<laughs>
นี่เอา
ปัญหาเลย
มีชั้นอีกแล้ว ถุงซ้อนถุงนะ
ใช่ตลอดเลย ไปจากฝั่งนั้น
เป่า
คืออะไร
มัน
คืออะไร
โอ้สปริงยืด เมื่อกี้มันติดนะ
อ๋อไว้ใส่เป็นกำไลเอาไว้เล่นโยโย่อย่างนี้ก็ได้ อันนี้คือชิ้นที่เท่าไหร่ลูก
ชิ้นที่ 7
ชิ้นที่ 7
เก็บไว้ต่อไป
ชิ้นที่แป
ชิ้นที่8เป็นแบบ
ด
เป็นอะไร
โซ่แบบนี้
ชื่อว่าอะไร
ไม่รู้จักอ่ะ
มันเอาไว้ต่อกันแล้วก็ไปใส่
มัน
บ้านเราเรียกว่าอะไร
ของ
ไม่รู้จัก
ต่อ
หมากเก็บไง
เหรอ
รู้จักไหม
รู้จัก
รู้จักเคยเล่นอยู่
อ้าว แล้วไม่รู้เราหมากเก็บเรียกว่าอะไร
มาเก็บก็เห็นไง
เนี่ยแบบนี้แหละอันนี้ก็เรียกว่าหมากเก็บเอามาต่อๆกันเป็นเม็ดๆ
เป็นโซ่
เด็กๆก็เคยเล่นเนาะหมากเก็บ
เป็นโซ่ก็ได้
หมากเก็บเก็บไปอันนี้ไม่ต้องอวดเพื่อนๆน่าจะเคยเล่นแล้ว
เฮ้ยอันนี้ชอบ
ต่อไปนี่อะไร
อันนี้
ลูบิกน้อย
ของโปรดเลยชอบเล่นอันนี้
ลูบิกมินิ
อยากจะลองเล่น
อ่ะ
อันนี้ไม่มีอะไรให้แกะเลยใช่ไหมแค่หมุนให้ดูหมุนให้ดูหน่อยสิว่ามันลื่นปะ
โอ้จะหมุนกลับได้ไหมดูนะ หมุนกลับยังไงนอนนี่
ขอเล่นหน่อย
ไหนดู เดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยไปเล่นหลังไมค์จะดูชิ้นต่อไปให้เพื่อนดูก่อนลูก
มันเป็น
เก็บไว้ก่อน ไหนดู
อันนี้คือชิ้นที่
ชิ้น
เป็นสติกเกอร์ติดเล็บอันนี้เสร็จคุณแม่นะคะไม่เป็นไรชิ้นที่เท่าไหร่
ชิ้นที่ 9
ที่ 9
ชิ้นที่9เสร็จคุณแม่นะคะอันนี้ไม่เกี่ยวกับเด็กแล้ว <laughs> ของแถมหรือเปล่าวะ
อันนี้
ต่อไป
สลามชิ้นที่ 8ชิ้นที่10
ชิ้นสุดท้าย ใช่ไหม
เป็นสลาม
สลามสีอะไร
สีม่
สีม่ว
วง
แกะโชว์เพื่อนๆหน่อยดิมันเหนียวหรือเปล่า
งเหมือนกากเพชรเลย
อยากเล่นน่ะ ที่โรงเรียนมีขายอันละ5 บาท
นี่
ใช่
เล่นแล้วก็มาติดเสื้อผ้าให้แม่รีดออกอีก
ใช่
เล่นแล้วก็ต้องรู้จักเก็บนะคะเด็กๆนะอย่าเอาไปป้ายเสื้อผ้านะติดนะเนี่ย
อย่าเอาห้ามกินนะมันกินไม่ได้นะ
ไม่ใช่ขนมนะ
เนี่ยเขาติดไว้อยู่ห้ามกิน
ใครกินแล้วจะเป็นยังไง
แก ใครกินแล้วก็จะ
ตาย
ไม่รู้อ่ะตายแน่นอนอ่ะ
ตีดีดีดี
ดีดี
เอาเมโลเดียนมาเป่า <laughs> อาโชว์หน่อยเหนียวไหม
ไม่เหนียวมันธรรมดา
เนาะ ไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่
ก็โอเคอยู่นะ
ว้าวดี
เนื้อมันเหมือนกาว
กลิ่น
จัง
เนาะกลิ่นเหมือนกาวมีกากเพชรไหม
นี่ อ้าวมันยืดไม่ได้อ่ะ
มันสลามปลอม
โอเคชิ้นนี้ 10นะเป็นสลามเก็บจ้า
นี่
อยาก
เก็บเดี๋ยวเรามาสรุปให้เพื่อนๆฟัง
สรุปนะคะกล่องสุ่มขนมที่เราได้มา10 ชิ้น
ไปหนึ่ง
<laughs> เอาก็หนูติดเล็บไม่ได้ไม่ต้องให้แม่สิ
ดูเล็บหนูติ
เย็บหนูนิดเดียวเองดูดิ
เล็บหนูเล็กแค่นิดเดียวเองเนาะสรุปก็ได้มาทั้งหมด ชิ้น ในราคา
ได้มา 10
เท่าไหร่
9 บาทนะคะ
99 บาท นะเพื่อนๆมาคุ้มหรือไม่คุ้มก็แล้วแต่เพื่อนๆเนาะแต่ไว้ฟ้าว่าเป็นไง
คุ้มอยู่นะคะ
คุ้
คุ้มค่
ม
คุ้มหมดเลยพวกเองน่ะ
ะ
อ่ะโอเค ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรายังไงเอ่ย
ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
โอ้ไหนโชว์ฟันหน่อย อ๋อนี่คือเด็กของเด็กฟันสุขภาพดีนะคะ